Music Arms.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วง Music Review by Music Arm นะครับ
ครับผม
วันนี้อยู่กัน 2 คนผมไก่ครับ
ผมอาร์ตครับ
ครับ วันนี้นะครับใครที่กำลังมองหากลองไฟฟ้า
ครับ
นะครับ ราคาหมื่นต้นๆไม่เกิน
อืม
15,000 แนะนำเลยครับผมแล้วก็สำหรับผู้ที่เริ่มหัดเล่นกลองดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วแบบว่ามีอุปสรรคเรื่องการใช้เสียงพื้นที่จำกัดเรื่องการใช้เสียงอะไรเงี้ย
อา ใช่ครับ อืม
นะครับ ต้องการเป็นกลองไฟฟ้าเงี้ยผมว่าเนี่ยวันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลย
ใช่ครับผม
เหมาะมากๆนะฮะแล้วก็พวกมืออาชีพก็สามารถเอาไปเล่นได้
อา
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมอยู่กับกลองไฟฟ้า Carlsbro
ครับผม
นะครับซีรีส์ CSD
SD ใช่ครับผม
110 นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมต่อกลองไฟฟ้านะครับตัวนี้ครับผ่านภาคขยายของ
ครับ
แอมกลองไฟฟ้านะครับ
อา
ยี่ห้อนุกให้เสียงมาที่กลางๆนะครับกลางๆขับเสียงจริงของกลองนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะว่ากันด้วยเรื่องกลองตัวนี้ดีกว่านะครับกลองตัวนี้อย่างที่บอกเลยเป็นกลองไฟฟ้าสามารถปรับแต่งเสียงได้ถึง250แบบ
ใช่ครับ ครับ อา
แล้วก็ตัวนี้สามารถแยกการตั้งโทนตั้งความดังของแต่ละใบได้
อืม ได้ละเอียดขึ้นครับ
ละเอียดขึ้นน่ะคือละเอียดขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะครับผม
อา ใช่ครับผม
ตัวนี้สามารถ preset เสียงที่เราต้องการปรับแต่งแล้วก็
อืม
preset ได้ถึง20ช่อง
ใช่ครับ
นะครับก็คือปรับแต่งได้จุใจเลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถเขาเรียกว่าอะไรตั้งค่ากระเดื่องได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเนี่ย
ใช่ครับ สามารถเพิ่มได้ครับเพิ่มกระเดื่องเป็นกระเดื่องคู่ได้ครับ
เพิ่มได้ เป็น2กระเดื่องได้นะครับแล้วก็แป้นเหยียบกระเดื่องเนี่ยจะเป็นแบบ
ใช่ครับผม อา
จำลองของกลองจริงเลยนะครับ
ใช่ครับ
คือสามารถตั้งพวกขันโซ่ได้อะไรเงี้ย
อาใช่ครับ
ตั้งความตึงตั้งความหย่อนของโซ่ได้อยู่ที่ความถนัดในการเหยียบของเราแล้ว
ครับผม
นะครับโอ้โหคือดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เสียงของตัวนี้ก็คล้ายๆกลองจริงเลย
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะสามารถตั้งพวกเอฟเฟกต์ได้มีพวกเอฟเฟกต์
อืม
reverb นะครับแล้วก็มี
อืม
metronome ด้วยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เอาไว้ใช้ซ้อมกันสบายเลยครับ
ใช้ซ้อมที่บ้านคือ สบายเลยนะครับหรือว่าถ้าแบบว่ากลัวเสียงดังก็เสียบมีช่อง
ใช่ครับ
headphone ด้วยตัวนี้ก็มีเป็น USB port
ครับผม
เป็นช่อง USB แล้วก็ ช่อง MIDI นะครับสำหรับใช้งานต่อผ่านคอมพิวเตอร์
อืม
ในการอัดเสียงหรือปรับแต่งเสียงต่างๆในการบันทึกเสียงในห้องอัดอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งต่อให้พี่อาร์ตนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ได้อธิบายแต่ละส่วน
ครับ
แล้วก็พร้อมกับสาธิตเลยว่าแต่ละใบเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปส่งมอบให้กับพี่อาร์ตครับผม
ครับ แล้วรอบนี้เราจะมาดู modulation ของกลอง CSD-110 กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลยครับ Data ก็จะเป็น Data ที่เขาเซตมาให้จากโรงงานนะครับ เป็น preset กลองมีทั้งหมด 20 เซตนะครับ เซตแรกก็จะเป็นพวกชาวล็อกนะครับ แบบกลองปกติธรรมดา แล้วเรามาดู preset ต่อไปกันครับ preset ที่ 2 ต่อไป preset ที่ 3 ครับ ต่อไปเรามาดู preset ที่ 4 ครับผม preset ที่ 5 นี้จะออกแบบยุค 90 นะฮะ ยุคเก่าๆหน่อย ต่อไปครับ preset ที่ 6 ใช่ครับ อันนี้จะออกแบบล็อกเก่าเลยครับ preset ต่อไปครับ preset ที่ 7 ต่อไป preset ที่ 8 ครับผม ต่อไป preset ที่ 9 ครับผม preset ที่ 10 ครับ preset ที่ 11 ครับผม preset ที่ 12 ครับผม preset ที่ 13 ครับ อันนี้จะออกโทนแหลมๆขึ้นมานิดนึงครับ ดูตัวต่อไปกันครับ preset ที่ 14 preset ที่ 15 ครับผม ไป preset ที่ 16 ครับ ออกแนวแบบเพลง dance ฟังจากเสียงกระเดื่องก็รู้เลยครับ ต่อไปเป็น preset ที่ 17 ครับ ต่อไป preset ที่ 18 ครับ ต่อไปไปดูอันต่อไปกันครับ preset ที่ 19 ต่อไป preset สุดท้าย preset ที่20ครับ ต่อไปครับ ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น preset user ที่ทางโรงงานตั้งไว้ให้ก็จะเป็น user ที่เราสามารถปรับแต่งเสียงต่างๆหลายแบบได้ครับ จะมีมาให้ทั้งหมด10 เซตครับผม ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันต่อไปกันครับผม ต่อไปผมจะพูดถึงฟังก์ชันของ modulation นะครับ อันนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็น เลือก preset data ปกตินะครับ มี20 preset แล้วก็10 เซตที่เราสามารถปรับแต่งเองได้ ต่อไป เห็นตรงคลิกนี้ไหมครับ เป็น metronome นะครับผม นี่ครับ ก็จะมี metronome ให้เอาไว้ซ้อมเราสามารถปรับเปลี่ยน tempo ได้ด้วยปุ่มนี้นะครับ มีทั้งหมด2เสียงนะครับ ใช้งานซ้อมได้สบายเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น backing track นะครับในเครื่องก็จะมีให้อยู่นะครับ แล้วเราสามารถ ให้มีกลองได้ด้วย อันนี้ก็คือปุ่มปิดเปิดเสียงกลองใน backing track ของเรานะครับ แล้วเราสามารถปรับความดังเบาของ Accom ของเราได้ใน backing track ตัว A นี่ก็คือเป็นความดังเบาของ Accom นะครับ จะเห็นว่าเสียงเบาลง แล้วก็จะมีอีกครับ Accom Volume ตัว D นี่ก็คือดัมนะครับก็คือเสียงกลองใน backing track นะครับ เราสามารถเบาเสียงกลองได้ ครับผม ต่อไปเราจะมาดูตัวต่อไปกันนะครับตัวนี้ก็คือ voice pan เราสามารถ ปรับเสียงของกลองได้นะครับ ก็คือมีหลายเสียงมาก มาตั้งเสียงตรงนี้เลยครับแล้วกดอีกทีนึง ก็จะเป็น ความดังเบาอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วก็จะมี pan ตรงนี้จะเป็น pan นะครับซ้ายขวาอะไรพวกนี้ครับ ต่อไปก็เป็นจูนเหมือนการจูนหนังนะครับ สูงต่ำอะไรพวกนี้นะครับ กดกลับก็ตรงนี้เป็นซองครับผม เราจะมาดูวัสดุพวกอุปกรณ์กลองกันพวกนี้นะครับ เริ่มจาก snare ก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ขนาดที่ 8 นิ้วนะครับ และตีได้ 2 แบบ ต่อไปเราจะมาดู floor tom tom 1 tom 2 กันนะครับ จะมีขนาด 8 นิ้วนะครับเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันหมด 3 ใบเลยนะครับ ต่อไป ลักษณะเสียงจะ เร่งจากสูงกลางแล้วก็มาเสียงต่ำนะครับ ต่อไป จะเป็นฉาบนะครับ ฉาบขนาด 2 ใบนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับผม ข้างนี้ก็จะเป็นไลท์นะครับ จะเห็นได้ว่า dynamic จะตามความดังเบาที่ผมตีเลย ต่อไปเราจะมาดู hi-hat กันนะครับผม hi-hat อันนี้ก็จะมี pedal ที่ให้มานะครับ แล้วก็กระเดื่องนั่นเอง นี่คือแป้น bass drum ที่สามารถ เพิ่มมาเป็นกระเดื่องคู่ได้ สามารถอัปเกรดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระเดื่องที่แถมมาจากกลองชุดชุดนี้นะครับผม แล้วก็สะดวกตรงที่เป็นแป้นรับสัญญาณนั่นเองนะครับ ครับผม
อ่ะเป็นไงกันบ้างคุณอาร์ตหลังจากที่ได้ลองตีไปไหนบอกความรู้สึก
ครับ
ให้ฟังหน่อยสิ
ก็รู้สึกว่าใช้ซ้อมสบายครับซ้อมลูกพวกอะไรพวกนี้ได้เยอะเลยครับ
อ๋อซ้อมที่บ้านได้สบายเลยเอาไปใช้งานจริงก็ได้ไหมคุณอาร์ต
ใช่ครับผม ได้ครับ
เสียงแบบคล้ายๆกลองจริงเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็น้ำหนักก็ไม่หนัก
ไม่หนักมากครับ
ประกอบง่ายไหมเอาตามความรู้สึก
ก็การประกอบอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยแต่มันสามารถพับได้ครับ
พับได้ก
ใช่ค็รับผม
คือประกอบไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็พับไปตั้งปุ๊บแล้วก็กางออก
ใช่ครับ
ก็ตีได้เลยนะฮะนะเสียบปลั๊กก่อนนะฮะแล้วค่อยตีนะฮะ
ฮะ <chuckles> อย่าลืมเสียบนะ
อย่า <laughs> ลืมเสียบปลั๊กนะ
<chuckles>
<laughs> ยังไงอีกสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเด็กๆอ่ะ
ฮะ
นะฮะอยากจะแบบว่า อยากจะมีกลองไฟฟ้าหรือผู้ปกครองอยากจะซื้อกลองไฟฟ้าให้กับลูกหลานอะไรเงี้ยเอาไว้เล่นที่บ้านเงี้ย ก็ทำได้นะเพราะตัวนี้มันปรับความสูงต่ำได้ไง
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
คือแบบว่าเด็กตัวเล็กๆเงี้ย 4-5 ขวบเงี้ยแต่หลายท่านอาจจะกังวลมาซื้อไปเฮ้ยกลัวลูกเองนั่งไม่ถึง
อ่า
เอื้อมตีอะไรเงี้ยแขนก็สั้นอะไรเงี้ย ตัวนี้มันปรับได้จริงๆแล้วมันปรับได้ครับแต่ว่านี่เราปรับให้แบบตามโครงสร้าง
ปรับได้ครับ
ของคนเล่นจริงๆแล้วมันปรับ
ใช่ ปรับได้เยอะครับข้อต่อมีเยอะมาก
ลดขนาด ข้อต่อมันมีเยอะครับมีขาตั้งถึง4อัน
ฮะ
ก็คือแบบสามารถที่จะแบบ move อะไรอะไรได้หมดเลย
จะไปไว้ตรงไหนก็ได้ครับ
นั่นแล้วแต่เราถนัดอ่ะหาซื้อได้ที่ไหนเข้ามาลองได้ที่ไหนครับคุณอาร์ต
ก็มีที่ Imperial World ชั้น 3 นะครับ แล้วก็ซีคอนสแควร์ชั้น 2 ครับ
ครับ ชั้น 2 นะครับไอ้ไงก็เข้าไปสาขาไหนก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามแล้วก็ทดลองสินค้ากันได้นะครับนะ
ครับ
รับรองว่าตัวเนี้ยราคาไม่เกิน 15,000 แหละวันนี้ผมและทีมงานนะครับต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเทปหน้านะครับเดี๋ยวพวกเรามีของเด็ดของดีมารีวิวแน่นอนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับอยากให้พวกเรารีวิวสินค้าตัวไหนนะครับเป็นพิเศษ
ครับ
ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้เลย
ครับผม
เดี๋ยวทีมงานจะจัดให้อย่างแน่นอนนะครับหรือว่ามีคำติชม อะไรต่างๆเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆอยากจะสอบถามเราเนี่ยก็ใส่มาได้เลยเต็มไม่เต็มเหนียวนะครับนะฮะ
ฮะ
เอาวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเคสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
Music Arms.